อ่ะซึ่งการเรียงเป็นชั้นหรือเป็นวงแบบนี้เนี่ยแต่ละชั้นแต่ละวงมันจะมีชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะอ่ะเริ่มต้นแล้วนะพี่จะเปลี่ยนหน้าแล้วนะคะค่อยๆเดี๋ยวจะค่อยๆสลับมาดูรูปในหน้านี้เรื่อยๆและกันนะคะอ่ะจดเนื้อหากันก่อนนะคะ การสืบพันธุ์ของพืชดอกอย่างแรกเลยรู้จักดอกก่อน รู้จักดอกก่อนนะคะดอกนะคะภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า flower นะคะพี่คงไม่ต้องเขียนมากมายแล้วกันเนาะ นะมันง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ส่วนมารู้จักส่วนประกอบคันของดอกกันนะคะ ส่วนประกอบของดอกนะคะ พี่พยายามจะเขียนแบบหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนในหนังสือเราเนาะแล้วก็เติมเติมเข้าไปนะคะเหมือนพี่มีกระดานนะคะแล้วก็เราก็เขียนเติมไปเหมือน เรียนกันเจอสดๆเลยนะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวดอกของพืชดอกนะคะ มันจะเจริญ มาจาก ตา ดอก เหมือนเรียกชื่อคนแก่อะไรเลยว่ะตาดอกนะคะตาดอกตายืนตายอดนะคะโอเคนะตาดอกนะคะก็จะเป็นลักษณะของเนื้อเป็นเนื้อเยื่อหนึ่งของพืชนะคะที่จะเจริญมาเป็นดอกนั่นเองเขาจะเรียกคำศัพท์ว่า flowering bud bud นะ ไม่ใช่ butt นั้นจุดนะคะ bud แปลว่าตาหรือแบบ ต่อมจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะนะคะเจริญมาจากตาดอกนะคะหรือ flowering bud นั่นเองนะคะตาดอกจะได้ดอกตายอดก็จะได้ยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะ องค์ประกอบนะคะของดอกนี้เนี่ยไล่จากนอกเข้าในอันนี้พี่เรียงให้แล้วนะไล่จากนอกเข้าในสุดนะคะส่วนประกอบแรกก็คือส่วนของกลีบเลี้ยงนั่นเอง กลีบเลี้ยงนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า sepal sepal นะคะ ลองดูรูปบนประกอบกันแล้วก็ดูรูปในตอนที่เขียนด้วยก็ได้นะคะส่วนของกลีบเลี้ยงเนี่ยจะมีหน้าที่อะไรพี่เว้นบรรทัดไว้ให้เขียนแล้วนะเติมลงไปในบรรทัดเลยนะคะมาส่วนของกลีบเลี้ยงนะคะลักษณะของมันก็จะหุ้มดอกไว้ นะคะลักษณะของมันน่าจะหุ้มดอกไว้โดยตอนที่หุ้มเนี่ยดอกจะยังคงตูมอยู่นะคะเพื่ออะไรเพื่อป้องกันอันตรายค่ะ กลีบเลี้ยงก็เลี้ยงดูไงเนาะแล้วจะเลี้ยงดูอะไรเลี้ยงดูตอนดอกบานเหรอไม่ไม่ไม่เพราะตอนนั้นไม่ต้องการการเลี้ยงดูแล้วนะคะมันแหกกลีบเลี้ยงออกมาแล้วแปลว่ากลีบเลี้ยงมีหน้าที่ดูแลดอกตูมนะคะเพื่อป้องกันอันตราย เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ แก่ส่วนอื่นๆในดอก ส่วนอื่นๆก็คือส่วนที่เหลือค่ะ ที่พี่ยังไม่ได้พูดถึง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียนะคะ และถ้าน้องลองสังเกตในรูปนะคะกลีบเลี้ยงนะคะ สีส่วนใหญ่ของกลีบเลี้ยงมักจะมีสีเขียว ดังนั้นมันยังช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ด้วยค่ะ ช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ด้วยนะ ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วการสังเคราะห์ด้วยแสงเราจะโฟกัสในตัวของใบมากกว่านะคะเพราะลักษณะต่างๆของมันเนี่ยเหมาะสมในการสังเคราะห์ด้วยแสงมากกว่า แต่ถามว่ากลีบเลี้ยงช่วยไหมนิดนึง นิดนึงเอาเป็นว่าส่วนไหนของพืชที่มีสีเขียวเนี่ยสามารถเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงหมดแหละ นะคะ แต่จะมากจะน้อยแตกต่างกันไป ใบก็ต้องมากสุดอยู่แล้วนะคะ โอเคนะ ไหวไหมเอ่ย มาคำศัพท์ที่น้องต้องทราบครับ ตามที่พี่บอกแล้วมันจะมีการเรียงเป็นวงและมีการเรียงเป็นชั้นใช่ไหมคะ ซึ่งกลีบเลี้ยงเนี่ยจะมีคำศัพท์พิเศษค่ะ เขาเรียกว่าวงกลีบเลี้ยง เหมือนวงดนตรีเลยเนาะ มีวงดนตรีวงไหนต้องการจะตั้งชื่อวงเอาคำศัพท์นี้ไปใช้ได้นะคะ โอเคนะ วงกลีบเลี้ยงจะมีชื่อว่า calyx ค่ะ calyx โอเค พี่เขียนคำอ่านให้ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง calyx ครับ อ่านยากเนาะ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย เพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษาละตินนะ เกลียด นะคะ เกลียดการแบบละตินนะ โอเคนะ ได้ไหมคะ ไปดูรูปกัน มานะคะ เพราะฉะนั้นกลีบเลี้ยงเนี่ยมักจะอยู่บริเวณฐานของดอกนะคะ อันนี้คือดอกที่บานแล้วเนาะนะคะ ส่วนนี้คือดอกที่ตูมอยู่นะคะ เดาออกได้ไหมเนี่ย นี่คือดอกอะไรเอ่ย เก่งมากดอกกุหลาบครับนะคะ ส่วนดอกอื่นๆ อันนี้พี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเยอร์บิร่ามั้งคะ เยอร์บิร่า เคยได้ยินชื่อดอกนี้ไหม เป็นดอกไม้ เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ทนมาก บาน แล้วทนมาก เพราะว่าดอกบางดอกอย่างเช่นดอกกุหลาบอย่างเงี้ย บานสักระยะหนึ่งมันก็จะร่วงโรย มันก็จะเหี่ยวแหละนะคะ แต่ว่าดอกเยอร์บิร่าดอกนี้เนี่ยนะคะ เป็นดอกที่บานแล้วอยู่นาน นานจริงๆเลยนะคะ ลักษณะกลีบของมันจะเล็กๆแบบนี้แหละ น่าจะใช่นะคะ น่าจะใช่เยอร์บิร่านะ ถ้าพี่เดาไม่ผิดนะคะ โอเคนะ ต่อไปได้ปะ หน้าตากลีบเลี้ยงเห็นแล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็มีสีเขียวนะคะ 99.99% เลย บางกลีบเลี้ยงก็อาจจะแบบมีสีน้ำตาลอะไรเป็นลักษณะเฉพาะของเขา หรือมีสีม่วง สีอื่นๆเป็นลักษณะเฉพาะของดอกไม้เขาเลยนะคะ อันนี้พี่พูดในแง่ของการที่พี่ไม่เคยเห็นดอกไม้นะมาก่อนนะ แต่ทั้งชีวิตที่เคยเห็นมาก็สีเขียวแหละค่ะ นะคะ พูดเผื่อไว้หน่อย เพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยเห็นพืชพันธุ์ที่มีทั้งโลกนะคะ พี่ไม่อยากฟันธง 100% ว่ามันจะไม่มีแบบนี้นะครับ โอเค ต่อได้ปะ ต่อนะ ส่วนประกอบที่2ค่ะ ส่วนประกอบที่2 ก็คือกลีบดอก กลีบดอกนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า petal petal นะคะ พี่มีภาษาอังกฤษให้ในชีตไหมนี่ อ่ะ มี หนูไม่ต้องเขียนเพิ่มเองนะคะ <laughs> กลีบดอกนะคะ หรือว่า petal หลักๆเลยกลีบดอกของดอกไม้ต้องมีสีสันสวยงามใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ สีสันสดใส ของกลีบดอกนะคะ สีสันสดใสแสบซวง <laughs> แค่นี้พอ สีสันสดใสของกลีบดอกเนี่ยจะช่วยดึงดูดครับ จะช่วยนะคะ ดึงดูดแมลง นะคะ ดึงดูดแมลงนะคะ มาช่วยผสมเกสรค่ะ ดึงดูดแมลงนะคะ มาช่วยผสมเกสรนะ นะคะ โอ้ นางบางเฉยนะคะ มาดึงดูดแมลงนะคะ ช่วยผสมเกสรนั่นเอง แมลงจัดเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ทำให้ ช่วยพืชผสมเกสร แล้วก็เกิดการปฏิสนธิได้นะคะ ช่วยถ่ายละอองเรณูนั่นเองนะคะ เคยเรียนสิ่งนี้แล้วแต่ตอนประถมเนาะนะคะ พี่มีความรู้พิเศษมาบอกให้ฟังค่ะ แมลงแต่ละชนิดเนี่ย นางจะรู้ได้ยังไง หรือว่านางมีการแบ่งกันไหมว่า เอ้ย อันนี้ดอกไม้ของฉัน อันนี้ดอกไม้ของเธอ เคยได้ยินไหมคะว่าพืชบาง ผึ้งบางชนิด ผึ้งบางชนิด ผีเสื้อบางชนิด จะมีการกินเพียงแค่ดอกไม้ชนิดเดียวเท่านั้นตลอดชีวิต ถ้าเกิดมีดอกชนิดนี้อยู่เนี่ย จะมีผีเสื้อตัวเนี้ยมากินแน่ๆ จะมาแน่ๆ เหมือนเป็นตัวเรียกดอกไม้เลย เอ้ย เหมือนเป็นตัวเรียกผีเสื้อเลยอะ ปลูกดอก A ก็จะมีผีเสื้อ A มา ถ้าปลูกดอก B ก็จะมีผีเสื้อ B มา อันนี้คือสิ่งที่พี่ดูจากสารคดี พี่ก็แบบ เฮ้ย จริงหรือเปล่า ก็เลยไปหาความรู้เพิ่ม ผลปรากฏว่าจริงด้วยเว้ย ตาของแมลงอะ พวกผีเสื้อ พวกผึ้งอะไรอย่างเงี้ย ที่มีหน้าที่ในการช่วยผสมเกสรในธรรมชาติอยู่แล้วอะนะคะ เขาจะสามารถรับรู้สีของดอกไม้ หรือตอบสนองต่อสีของดอกไม้เนี่ย แตกต่างกันไปเว้ย แล้วสามารถบอกด้วยนะ บอกได้ด้วยนะว่าดอกไม้ดอกไหนเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ถ้าเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย มันจะมีต่อมน้ำหวาน มันจะมีต่อมน้ำหวานอยู่นะคะ แต่ถ้าเจริญเติบโตไม่เต็มที่เนี่ย ต่อมน้ำหวานก็อาจจะโตไม่เต็มที่ เคยนี่ไม่เคยกินดอกเข็มปะ ใครเคยนะคะ ดอกเข็มโดยเฉพาะดอกเข็มที่โรงเรียนมันจะอร่อยเป็นพิเศษไม่รู้ทำไมนะคะหลายๆคนก็จะดึงดอกเข็มมาหนึ่งดอกใช่ไหมแล้วก็ดึงตัวของเกสรนางขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวน้ำหวานเนี่ยติดอยู่ตรงปลายยอดแล้วก็ดูดจบแจ๊บแบบเคยกินไหมคะ นะคะถ้าเคยนะถ้าเคยก็พันเดียวกันแหละนะคะแต่ถ้าใครไม่เคยก็ไปหาลองดูเลือกอันที่สะอาดหน่อยนะคะระวังหน่อยนะคะหลบสายตาครูดีๆนะคะประมาณนั้นนะคะโอเคนะมันสามารถแยกได้ด้วยสีด้วยแยกทั้งพันธุ์แยกทั้งสี เท่มาก เท่มากเลยแปลว่าอะไรถ้าไม่ใช่พันธุ์ที่มันกินอ่ะ มันก็จะไม่มันไม่ได้หมายความว่ามองไม่เห็นนะเว้ยมันมองเห็นแต่ว่ามันจะเป็นสีเทาๆอ่ะ เป็นสีเทาๆแบบไม่ได้พ็อปขึ้นมาว่ากูอยู่นี่นะ ฉันอยู่นี่นะดอกนี้อยู่นี่นะบินมาสิบินมาหาฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะอ่ะโอเคตรงกลีบดอกเพิ่มเติมหน่อยตรงที่การที่มีสีสันสดใสของเขาเนี่ยมันเกิดมาจากเม็ดสีค่ะ เกิดมาจากการที่มันมีเม็ดสีนะคะซึ่งเม็ดสีตรงนี้โน้ตไว้สักหน่อยนะคะว่าเม็ดสีดังกล่าวนี้จะไม่เกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ โอเคไหมนะคะสีสันที่มีในพืชเนี่ยบางสีสันจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสง สามารถเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ก็คือสามารถดึงพลังงานแสงมาใช้ได้นั่นเองอย่างเช่นหลักๆก็คือสีเขียว นะคะหรือว่าจะเป็นตระกูลสี แดงเฉดแดงก็มีความสามารถในการดึงเหมือนกันเฉดส้มในแบบแครอทฟักทองอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นน่ะ ก็มีความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสงเหมือนกันพวกนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่ารงควัตถุ ซึ่งอันนี้ก็มีเม็ดสีหรือมีรงควัตถุเหมือนกันอีกคำหนึ่งของเม็ดสีนะคะคือคำว่ารงควัตถุ หรือ pigment ภาษาอังกฤษใช้คำว่า pigment นะคะ ซึ่ง pigment เนี่ยจะมีอยู่2ชนิด pigment ที่ให้สีเพียงอย่างเดียวกับ pigment ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงณจุดนี้ที่เป็นของกลีบดอกจะเป็น pigment ที่ ให้สีเพียงอย่างเดียวโอเคนะ ให้สีเพียงอย่างเดียวนะคะ นะ เห็นปะ ได้บ่ ต่อนะ อ่ะคำศัพท์ค่ะคำศัพท์วงกลีบดอกใหม่แล้วจ้ะพี่มีความรู้สึกว่าอีชื่อของวงกลีบดอกเนี่ย เพราะ พริ้งนะคะชื่อของมันคือ Corolla เอ้ย Corolla คอโร ลาอ่านยากจุง คอโร ลา จึบ นะคะคอโรลาคอโรลา กระดกลิ้นไม่ถูกที่นะคะโอเคนะวงกีบเลี้ยง calyx วงกีบดอกคอโรลานะคะ ซึ่งลักษณะของกีบดอกนี่พี่ไม่ได้เอามา ว่าทุกคนรู้จักกีบดอกไม้ใช่ไหมคะโอเค เคยเห็น เนาะนี่เนี่ยกีบดอกไม้ไม่เคยเห็นก็ดูซะนี่กีบดอก <laughs> ตวงตีงอีกแล้วอ่ะต่อไปจ้ายังไม่หมดหน้านี้นะคะต่อไปจ้าแต่พี่เปลี่ยนหน้าแล้วใครจดไม่เสร็จก็ย้อนเอานะคะต่อมาที่3ก็คือ เกสรตัวผู้ค่ะ เกสร ตัวผู้นะคะภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า stamen stamen มีคำว่า man ผู้ชาย โอเคนะผู้ชายหลายคนด้วยนะ <laughs> มีหลายอันไงเกสรตัวผู้มีหลายอันผู้ชายหลายคน ได้อยู่นะคะเกสรตัวผู้จะมีหน้าที่อะไรโดยหน้าที่หลักแล้วอ่ะมันต้องแบบ represent ความเป็นคุณผู้อ่ะและ represent ความเป็นคุณผู้ก็คือเกิดมาต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ครับ มีหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ครับ เซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้นะคะซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ไม่ใช่ละอองเรนูนะ เป็นสิ่งที่อยู่ภายในละอองเรนูอีกทีนะคะโอเคนะเป็นสิ่งแบบต้องมีอะไรภายในละอองเรนูอีกทีนึงอะแต่เอารวมๆเอาเรียกง่ายๆก่อนก็ได้เป็นละอองเรนูก็ได้ครับ อาจารย์เราอาจจะใช้คำว่าเรนูนะคือพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเอาละอองออกทำไม หงุดหงิด ภาษาอังกฤษของคำว่าละอองเรนูคือ pollen grain ค่ะ เขียนให้เขียนให้เขียนให้ ภาษาอังกฤษของคำว่าละอองเรนูนะคะคือ pollen grain pollen คือเรนู grain ละออง ก็แปลตรงตัวละอองเรนูไม่รู้จะเอาคำว่าละอองออกทำไมพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะคือพี่เคยเขียนหนังสือของสำนักพิมพ์หนึ่งไงและเขาให้อ้างอิงหลักสูตรเรียนของสสวท นะคะของสสวทพี่ก็ดูแล้วแหละเราแต่ว่าพี่แบบ พี่ไม่ได้เปลี่ยนคำนี้เขาก็บอกว่า อาจารย์ผู้เขียนคะกรุณาเปลี่ยนคำว่าละอองเรนูให้เป็นคำว่าเรนูให้ตรงตามหลักสูตรด้วยนะคะพี่ก็ คำนี้ยังตัดออกอีกเหรอ <laughs> หงุดหงิดมาก พูดเลยว่าหงุดหงิด มากนะคะมันตัดออกตามหมายวะนะคะ เอาความหงุดหงิดพี่ออกไปก่อนนะคะ ทุกคนกำลังงงเลยพี่หงุดหงิดอะไรนะคะ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ตรงนี้เนี่ยนะคะ จะถูกบรรจุนะคะ อยู่ภายในโครงสร้างที่เขาเรียกว่าอับเรนูนะคะละอองเรนูนะคะ จะถูกบรรจุอยู่ภายในโครงสร้างที่มีอับเรนูนะคะ แล้วก็อับเรนูเนี่ยจะถูกชูขึ้นมาต้องมีก้านนะ ก็จะมีก้านชูตัวของ ก้านชูเกสรตัวผู้อีกทีหนึ่งเพื่อชูอับเรนูไว้ด้านบนนะคะทำไมมันถึงต้องชูไว้ด้านบนล่ะ มันจะชูไว้ด้านบน เพราะว่าจะได้ติดกับตัวของแมลงไงนะคะ หรือว่าจะได้โดนลมอะไรอย่างเงี้ยพัดผ่านแล้วมาตกบนยอดเกสรตัวเมียง่ายๆ โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างของเกสรตัวผู้เนี่ยมันจะมีอยู่2โครงสร้างด้วยกันนะคะ โครงสร้างแรกนะคะก็คือส่วนของอับเรนูนั่นเอง อับเรนูนะหรืออับละอองเรนู <laughs> นะคะ อับเรนูนะคะอับเรนูอับเรนูเนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า anther ค่ะ ระวังเรื่องภาษาดีๆนะ เขาคงไม่ออกถามว่าส่วนนี้คืออะไรหรอคะมันง่ายไปนะคะ คงจะออกสอดแทรกมาในช้อยหรือในโจทย์อะไรประมาณเนี้ยนะคะอับเรนูนะคะ ภายในก็เป็นโครงสร้างลักษณะหน้าตาของเขาจะเป็นกระเปาะครับ เป็นกระเปาะเป็นแบบเป็นถุงๆอ่ะ เป็นถุงๆนะคะ ซึ่งภายในนะคะที่ภายในนั้น บรรจุละอองเรนูอยู่ค่ะ บรรจุละอองเรนูอยู่เต็มเลยนะครับ โอเคนะ ต่อมาก็จะมีตัวส่วน ของที่เป็นก้านชูเกสรตัวผู้ครับ ก้านชูอับเรนูก็ได้นะบางหนังสือเรียนเขียนแบบนี้นะคะ แต่พี่สอดคล้องตามหนังสือสวทอะไรกันนะคะก้านชูเกสรตัวผู้ นี่เหมือนพี่กำลังสอนตอนประถมอยู่เลยอะทุกคน มันจะไม่ประถมตอนอิมเพิ่มคำว่าวงเนี่ยแหละ มันไม่ประถมแค่ตอนนั้น แต่ว่าเนื้อหาก็คือเหมือนที่เคยเรียนมาเลย เนาะนะคะ อย่าเพิ่งหลับนะ ใครหลับตื่นนะคะ อย่าให้เรียกชื่อนะ <laughs> นะคะ อย่ากดเกมไปฟังไปนะ เรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นนะ แป๊บเดียวเองฝืนใจเอานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีเรียนออนไลน์ในโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียนของพี่ไปก่อน นะคะ ก้านชูเกสรตัวผู้หรือฟิลาเมนต์นั่นเองนะคะ หรือฟิลาเมนต์นั่นเอง มีหน้าที่อะไรจากชื่อ ชูเกสรตัวผู้ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ก็มีหน้าที่ในการชูอับเรนูขึ้นไป เหตุผลของการที่ต้องชูอับเรนูขึ้นไป มันจะได้ไปติดกับตัวของแมลง แล้วก็ตกลงบนยอดเกสรตัวเมียได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรูปหนูจะเข้าใจ ที่พี่พูดมากยิ่งขึ้น โอเคไหม ขออนุญาตพูดคำศัพท์ก่อนค่ะ มา วงของเกสรตัวผู้เรียงจากนอกเข้าในนะคะวงของเกสรตัวผู้เนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่ยากหน่อย ยากหน่อยเลยนะ เพราะว่าอ่านเสียงค่อนข้างยากนะคะ แอนดรีเซียม แอนดรี D R E นะเนี่ย แอนดรีเซียม เขียนคำอ่านให้ แอนดรีเซียม นะคะโอเคนะ ไปดูรูปกันนะคะ นี่คือตัวของเกสรตัวผู้นะคะ เนี่ย ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ คือพี่พยายามเอาภาพที่มันเป็น 4K มา อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดมาก แต่อันนี้คือแบบ โอ้โห โอ้โห นี่แหวกขนาดนี้ยังแทบไม่ค่อยแตกเลย เพราะว่าคุณภาพภาพมันสุดจัดมากจริงๆ พี่กำลังอยู่ในดอกไม้ทุกคน <laughs> ตื่นเต้น พี่กำลังอยู่ในดอกไม้นะคะโอเค โอเค โอเค ทั้งสองดอกตรงนี้เนี่ย โครงสร้างที่เห็นเนี่ยนะคะ โครงสร้างที่น้องเห็นตรงนี้เนี่ย นี่คืออับเรนูเนาะ ซึ่งเนี่ยถ้าเราซูมรูปนี้เข้าไปเนี่ยหนูจะเห็นเป็นจุด นี่คือละอองเรนูที่ถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ ถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเกาะอยู่บริเวณรอบนอกตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้นี่ที่พี่กำลังลาก นี้ หรือ ในนี้ เนี่ยเส้นเนี้ย อันนี้คือก้านชูเกสรตัวผู้ เห็นนะ และตรงกลางนี้ใครทราบบ้างคะว่ามันคืออะไร เกสรตัวเมีย ถูกต้องค่ะ เป็นส่วนปลายสุดของเกสรตัวเมียนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีแมลงนะคะ เอาขามาติดนะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้ตัวของละอองเรนูติดขาแมลงไป และเมื่อขาแมลงนั้นมาละบนยอดเกสรตัวเมีย มันก็จะมาติดบริเวณตรงนี้ ทำให้เกิดการปฏิสนธิต่อไปได้โอเคเนาะ ระดับของเกสรตัวผู้เนี่ยนะคะ กับปลายยอดสุดเกสรตัวเมียเนี่ย มันเลยมักจะสอดคล้องกัน หรือ เกสรตัวผู้จะสูงกว่ายอดเกสรตัวเมียเล็กน้อย โอเคนะคะ จะสูงกว่ายอดเกสรตัวเมียเล็กน้อย เพื่อให้มันมีการแบบ จินตนาการนะ สมมติว่านี่คือยอดเกสรตัวเมียนะคะ และนี่คือเกสรตัวผู้นะคะ มันจะได้แบบมีละอองเรนูอะวิวแปะ โอเคไหมนะคะ ตามนั้นครับ ได้บอ ได้บออ่ะหน้าต่อไปจ้า หน้าต่อไปจะหน้านี้แล้วนะคะ ส่วนสุดท้ายครับของพืชดอก แอบสปอยไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือส่วนของเกสรตัวเมียครับ เกสรตัวเมียนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า pistil นะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า pistil นะคะ ซึ่งองค์ประกอบของเกสรตัวเมียเนี่ยจะมีหลายส่วนมากกว่าตัวคุณตัวผู้นะคะ แต่ด้วยหน้าที่แล้วถ้าเกสรตัวผู้มีหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เกสรตัวเมียก็ต้องมีหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียครับ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในโครงสร้างภายในของรังไข่อีกทีนึงเนาะนะคะ มาดูโครงสร้างของเกสรตัวเมียกันดีกว่านะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องสับสนอะไรกันไปมากกว่านี้นะคะ ในโครงสร้างของเกสรตัวเมียเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วนด้วยกัน พี่จะไล่เรียงตั้งแต่บนลงล่างนะ บนสุดลงล่าง บนสุดก็จะเจอกับตัวของละอองเรนูใช่ไหมคะ แสดงว่าส่วนบนสุดเนี่ยจะเป็นส่วนของยอดเกสรตัวเมีย ยอดเกสรตัวเมียนะคะ จะใช้คำว่าสติกมาค่ะ เขาตั้งชื่อได้น่ารักนะ น่ารักตรงไหนพี่ มันทำให้พี่เชื่อมโยงได้ครับ สติกมาเนี่ยพี่จำเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์เหนียวไหมคะ บางคนบอกไม่เหนียวพี่ผมซื้อมานานแล้ว เหนียวเหอะของกูไหวแล้ว เหนียวเหอะ เหนียวเหอะนะคะ เหนียวเหอะเนาะ สติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเหนียวสิไม่งั้นมันจะแปะติดได้ไงคะ สติกมา สติกเกอร์ แปลว่ายอดเกสรตัวเมียครับ จะมีลักษณะเป็นขนขนและเป็นเมือกเหนียวค่ะ ทำไมอ่ะ ใครบอกพี่ได้ไหมว่าทำไมต้องเป็นขนและเป็นเมือกเหนียว เป็นเพราะเอาไว้จับละอองเรนูถูกต้องครับ เอาไว้จับละอองเรนูฮะ เหตุผลหลักๆอ่ะ ก็เพื่อสืบพันธุ์นั่นแหละค่ะ <laughs> เพราะมันเป็นโครงสร้างนะคะ ที่ทำให้เกิดการสืบพันธุ์ก็ต้องหน้าที่หลักๆคือการสืบพันธุ์อยู่แล้วนะคะ พี่ขออนุญาตขยับเนื้อหาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดาว่าน่าจะเขียนไม่พอนะคะ นี่คือข้อดีอย่างเดียวเลยนะ ที่พี่มองในการเรียนออนไลน์ก็คือในการเขียน iPad ก็คือพี่สามารถย้ายเนื้อหาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นบนกระดานเนี่ยกูย้ายไม่ได้แล้วเขียนแล้วเขียนเลยนะคะ ต้อง go on ต่อไปเลยนะคะต่อมาโครงสร้างที่2ค่ะ ส่วนที่2ครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นตัวบริเวณก้านนะคะ ตรงก้านของตัวเมียนะคะ เขาเรียกว่าก้านชูเกสรตัวเมียค่ะ ก้านชูเกสรตัวเมียนะคะ ก็เหมือนก่อนหน้านี้ที่เรียกก้านชูเกสรตัวผู้นั่นแหละค่ะ ซึ่งก้านชูเกสรตัวเมียเขาจะเรียกว่าสไตล์ พี่ท่องแบบนี้ตัวเมียมีสไตล์ มีสติกเกอร์กับมีสไตล์ เย็ดโดโคตรเท่นะคะ มีสติกเกอร์และมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ หลายคนบอกเหม็นเหม็นมากนะคะ เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันที่พี่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่มันเป็นเทคนิคการจำเฉยๆนะคะ ตัวเมียมีสติ๊กเกอร์และมีสไตล์นะคะโอเคนะ การชูเกสรตัวเมียพี่ต้องพูดไหมเนี่ย เอาไว้ทำอะไร ชูยอดเกสรตัวเมียถูกต้องค่ะ <laughs> หลายคนจะสงสัยใครมันตอบพี่วะ มันต้องมีสักคนหนึ่งสิวะ ที่ตอบ ใช่ไหมคะ ตอบพี่เหอะนะจะได้ไม่ง่วงนะคะ ถ้าฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ตั้งใจขนาดไหนอาจจะแบบแอบมีหลุดบางช่วงได้นะคะ ถ้าน้องไม่ตอบพี่เลยนะคะ พี่ก็ถามน้องอยู่เรื่อยๆแหละนะคะ ตอบได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่ก็เฉลยให้ฟังอยู่แล้วนะคะเพราะถ้ามีพี่ไม่เฉลยแล้วใครมันจะมาเฉลยให้น้องฟังวะใช่ไหมนะคะอ่ะโครงสร้างสุดท้ายครับไล่จากบนลงล่าง ยอด ก้าน และก็ส่วนด้านล่างที่เป็นกระเปาะบวมที่สุด กระเปาะบวมเกลียดอะเกลียดการทำมือกระเปาะบวม ส่วนด้านล่างสุดเขาเรียกว่าอะไร รังไข่จ้ะ ใช้คำศัพท์เดียวกับในมนุษย์เลยนะคะ ก็คือ ovary ovary แปลว่ารังไข่ ซึ่งภายในนั้นจะมีออวูภายนอกทั้งหมดเรียก ovary ภายในจะเรียกว่าออวูนะคะ เขียนแบบนี้ออวูนะคะ และภายในออวูโอ้ยตาย และภายในออวูนะคะ ก็จะมีไข่อีกทีหนึ่งค่ะ มีไข่นะคะ หรือภาษาอังกฤษนั้นใช้คำว่า egg นั่นเอง ถ้าเราจะพูดที่มันตรงๆนะตัวเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เอาจริงๆแล้วอะนะคะ มันก็จะมีส่วนของสเปิร์มนั่นแหละ แต่ว่ามันจะยังไม่ได้อยู่ในภายในละอองเรณูทันที มันต้องเกิดการแบ่งเซลล์ต่อก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของไข่เนี่ย เราจะวิวัฒนาการในการสร้างลักษณะภายในเซลล์ภายในของรังไข่เนี่ยนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นไข่เลยโอเคนะ เดี๋ยวน้องจะเข้าใจเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้องจะเข้าใจนะคะ ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเข้าใจเองนะ ค่อยๆนะครับอ่ะ ทีนี้ตัวของเกสรตัวเมียมีชื่อครับ ชื่อของวงเกสรตัวเมีย วงเกสรตัวผู้ว่ายากแล้วนะ วงเกสรตัวเมียนี้แบบอีหยังวะ วงเกสรตัวเมียจะมีชื่อว่าจินเนเซียม ดูคำอ่านพี่นะ จีเนเซียม ถ้าเขียนจากคำอ่านจะคนละเรื่องเลยเว้ย แกลองเขียนก่อนก็ได้ จีเนเซียม เขียนไง G E N N N E นะเซียม เซียม บางคน C บางคน S นะคะโอเคนะมาไม่ต้องเดาดีกว่า จีเนเซียมเขียนอย่างนี้ครับ What เกลียดไหม จีเนเซียม นี่คือจีเนเซียมเหรอวะ โอ้ย เขียนยากมากค่ะ คำนี้เขียนยากมากค่ะ ใส่ตัว O ไม่อ่านออกเสียงค่ะ ไม่ต้องจิน O E <laughs> ไม่ต้อง O E จินเนเซียม อ่ะเขียนให้ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตย้ายไข่ขึ้นมา ย้ายไข่ <laughs> ย้ายไข่ขึ้นมาติดตัวพี่นะคะ อ่ะคำนี้อ่านว่าจีเนเซียมครับ ปวดเฮด <laughs> ปวดเฮดไหม ปวดเหมือนกันนะคะ อ่ะไปดูรูปกันนะคะ ลักษณะนะคะพี่พยายามให้ดูนะคะว่าเขามีขนยังไงนะคะอ่ะอันนี้ก็คือรูปของ ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะจำไม่ได้แล้วว่าดอกอะไรนะคะ แต่รูปตรงกลางนี้มั่นใจมากๆ รูปตรงกลางนี้กับรูปฝั่งขวามือมั่นใจมากๆ เพราะว่าจำได้ว่าเอามาจากดอกชบานั่นเอง หลายคนน่าจะเดาๆได้จากตัวของเกสรตัวผู้ของเขานะคะ พี่คะ ทำไมดอกชบาเกสรตัวผู้เขาไม่เห็นสูงระดับเดียวกับตัวของเกสรตัวเมียเลยล่ะนะคะ มันเป็นดีไซน์ของเขาอะค่ะ บางอันก็ไม่ได้สูงก็มีเหมือนกันเนาะนะคะพี่ก็ลืมไปว่าบางอันมันก็ไม่ได้สูงด้วยนะคะ ตัวอย่างคือดอกชบานี่เองนะคะ แต่จะสังเกตให้ดูอะไรให้ดูรูปที่สุดท้ายแล้วกัน เห็นความขนยิมหยุ่ยไหม เห็นความขนยิมหยุ่ยไหมคะบอกแล้วไงมันมีขนนะคะ แล้วหนูก็สังเกตเห็นความมันวาว ตรงบริเวณขนเห็นความมันวาวนี่ไหมคะ จาก reflex ของกล้องนะคะ ก็คือจะมีเมือกนั่นเอง ทั้งขนทั้งเมือกนี้ เอาไว้ดักจับตัวของอะไรนะละอองเรนูถูกต้องครับนะคะ